เอาแล้วครับผมก็ต้องขอสวัสดีชาว Garena Free Fire Thailand กันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนเล่นเชิงยังไงให้ได้เปรียบนะครับสำหรับมือใหม่นะครับบอกได้คำเดียวว่าดูจบเนี่ยเอาไปแบกเพื่อนๆได้แบบชิลๆเลยนะครับก็สำหรับเทคนิคที่ผมจะมาบอกนะครับก็จะเป็นเทคนิคการเล่นการเดินเกมและสเต็ปการยิงหัวนะครับคนดูก็ไปดูทางด้านของเซตตัวละครที่ผมแนะนำกันก่อนเลยนะครับว่ามือใหม่เนี่ยต้องเล่นเซตตัวละครไหนนะถึงจะเหมาะนะคนดู ก็สำหรับที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะแนะนำเป็นเซต2เซตนะครับคนดูก็จะเป็นเซตสายถึกและเซตสายยิงแรงนะก็สำหรับมือใหม่ที่แบบเพิ่งเล่นเกม Free Fire แรกๆนะครับก็ไม่มีเซต skill ใช่ไหม ก็จะแนะนำเป็นทางด้านของ skin ปืนแทนนะครับหรือว่าไม่มี skin ปืนอีกก็จะแนะนำเป็นปืน level up อะไรอย่างนี้นะคนดูโอเคก็จะประมาณนี้นะครับส่วนคลิปนี้ผมจะเล่นเป็นทางด้านของเซตถึกให้ดูนะครับคนดูเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะครับแล้วก็ถึกด้วยนะครับสำหรับเซต skill สายถึกนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่า let's go และจังหวะนี้นะครับผมก็โดดมาที่เขตบิมาวาสกินะครับเหมือนว่าจะไม่มีศัตรูเลยนะครับก็โดดมาเราก็ทำการฟาร์มปืนกันก่อนนะครับคุณดูโอเคพยายามเก็บปืนให้ได้นะครับเหมือนจะไม่มีคนนะเราก็แบบไม่ต้องรีบมากนะคุณดูก็ฟาร์มของไปก่อนนะ พยายามเล่นปืนที่แบบลากหัวง่ายนะผมจะแนะนำเป็นปืนพวกที่มันแบบยิงรัวๆนะครับถ้าแบบไม่มี skin ปืนจริงๆก็จะเป็นปืนอัพเวลนะเช่นแบบปืนอะไรบ้างพวกSCAR M4 M14 อะไรประมาณนี้นะครับที่มันแบบยิงแรงๆอัพเวลง่ายๆนะ โอเคจังหวะนี้ก็เหมือนจะไม่มีคนผมก็ได้โดดมาตรงนี้แล้วเหมือนจะเจอเกาะ4นะครับโอเค นี่เลยนะครับคุณดู FAMAS โอเค ถือว่าโอเคเลยนะได้ FAMAS มานะครับเรายังไม่เจอตัวเลยนะเดี๋ยวถ้าเราเจอตัวจะได้ทำการ สอนสเต็ปกันนะครับคุณดู โห เหมือนตรงนี้จะไม่มีคนเลยผมก็ได้ฟาร์มของแบบชิลมากเลยนะครับกระเป๋าทรงกระเป๋า3นี่หมวก3นี่มาแบบเต็มสูบนะครับ โอเคเราลงไปข้างล่างกันดีกว่านะครับไม่รู้ว่าจะมีศัตรูหรือเปล่าแล้วเหมือนเพื่อนเราจะเปิดนะครับเบอร์2น่าจะมีศัตรูนะครับคนดู โอเคจังหวะนี้เราไปบวกกับเพื่อนเลยดีกว่า ตอนนี้ผมเล่นเป็น FAMAS กับUMP นะครับ ได้ทางด้านของเกาะสามเกาะ4และหมวก3มานะครับโอเคแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีศัตรูเหมือนมีคนโดดมาจังหวะนี้ วิ่งมาแล้วก็จะสอนเชิงสักหน่อยนะครับโอ้ยแล้วใคร IG มาเนี่ย จังหวะนี้เหมือนจะอยู่ข้างหน้านะครับเราก็ได้ทำการนี่เลยปานี่ไปก่อนนะครับ เช็คนะครับ อันนี้คือผมวิ่งมานะครับคุณดูก็แบบพยายามเช็คนะครับว่าศัตรูอยู่มุมไหนนะครับโอเคแล้วเหมือนจะไม่อยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเรามีทางด้านของเกาะ4นะครับเราจะค่อนข้างถึกมากเลยครับเพราะผมเล่นเป็นสายถึกด้วยนะครับ โอเคจังหวะนี้เหมือนผมจะได้ยินเสียงเท้านะครับตรงไหนนี่ไง จังหวะนี้ก็ยิงไปก่อนนะครับพยายามเปิดนะ จังหวะนี้เราเปิดหัวไม่ได้เราก็ ตั้ง ice wall ไปก่อนนะคนดูนี่ไง แล้วเหมือนจะมีอีกตัวหนึ่งข้างหน้านะครับไม่ต้องรีบเล่นนะครับพยายามพันยาก่อนครับคนดู เราพยายามเล่นเหลี่ยมขวาเหลี่ยมซ้ายเหลี่ยมขวาไม่เหลี่ยมซ้ายไม่ค่อยแนะนำนะครับจะแนะนำเป็นด้านของเหลี่ยมขวานะครับคนดู โอเคแล้วเหมือนจะเห็นศัตรูโดดไปที่เมืองสุสานแล้วนะครับจังหวะนี้ผมก็ได้ทำการ ซื้อ scope 4และเก็บเสียงมานะครับ เปิดล่าไปได้พร้อมบวกจังหวะนี้ คนก็เหลือ40คนแล้วนะครับคนดู โอเคก็พยายามเล่นเล่นเหลี่ยมขวานะครับคนดูพยายามเล่นมุมที่ได้เปรียบนะครับจังหวะไหนที่เราไม่ควรเล่นแล้วก็ถอยออกมาตั้งหลักก่อนนะครับหรือว่าถอยออกมาเล่นเหลี่ยมนะครับคนดูเหลี่ยมไหนที่เราแบบแบบมันไม่ได้จริงๆนะก็ถอยออกมานะครับ โอเคแล้วก็เล่นเป็นหน้าของ การเปิดหัวนะเปิดยิงหัวยังไงมันคมนะคนดู แบบยิงแบบเดียวหายอะไรอย่างเงี้ย เปิดหัวนี่ก็สำคัญนะครับการยิงหัวนี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับสำหรับ การเล่นเชิงนะคนดูถ้าเจอตัวแบบตึงๆนะถ้าเราเปิดหัวไม่ได้หรือว่ายิงไม่ตายอย่างเงี้ยมันก็แบบเราก็จะอาจทำให้เราเสียเปรียบได้นะครับเพราะว่าต่างคนต่างมีฝีมือนะครับ มันก็แล้วแต่ skill ด้วยนะครับถ้า skill set แรงก็ไม่จำเป็นต้อง ยิงหัวนะอัดตัวก็ร่วงได้นะ ถ้าปืนแรงก็เหมือนกันนะคนดูโอเคแล้วเหมือนจะมีศัตรูโดดมาที่สุสานนะครับแล้วผมได้ทำการโดดไปเลยนะครับมันหนีผมไปไหนครับเนี่ย จังหวะนี้โดดมาที่เบอร์2นะครับโอเคฟาร์มาเราเหมือนจะเห็นอยู่ข้างหน้า จังหวะนี้ก็ยิงไปตอดไปก่อนนะครับนี่อย่างนี้ไม่ต้องรีบครับอย่างนี้คือเจ็บมากนะครับพยายามเวลาวิ่งนะเวลาวิ่งเข้าหาศัตรูเราต้อง วางไอ้วอลกั้นไปก่อนครับเพราะว่าเผื่อเราโดนศัตรูเปิดหัวได้นะครับคนดูโอเคอันนี้ก็เพื่อนก็ยิงดาวยิงตุยไปแล้วนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับแล้วผมก็ได้ทำการมาที่เมืองเดิมนะครับแล้วเหมือนตรงเบอร์3จะมีเท้านะจังหวะนี้ก็ซ้ำให้เพื่อนก่อนเลยนะครับคนดู โอเคเหมือนเพื่อนเราจะโดนนะครับเราก็รีบพยายามซ้อนเพื่อนนะครับแต่ว่าไม่ต้องแบบเข้าไปลึกมากนะถ้าปืนเรายังไม่พร้อมนะ ผมเล่นเป็น UMP นะมันค่อนข้างเบานะโอเคเราจะเล่นเป็นทางด้านของ นี่เลยกันนะซองยาวนะคนดูแล้วซื้อทางด้านของชิป ซื้อชิปอัปเกรดนะครับเป็นเลเวล3นะครับถือว่าโอเคเลยนะ จังหวะนี้คุ้มๆเลยนะครับคนดู ชิวๆไปนะครับตอนนี้ผมได้มาคิวเดียวเองนะครับแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีศัตรูนะครับตรงเบอร์ตรงเพื่อนเรานะครับ จังหวะนี้ก็ยิงไปก่อนนะครับต้องรีบนะครับ ตอดไปนะครับจังหวะนี้ตายครับเรียบร้อยแบบนี้ซ้ำเลยนะครับซ้ำเลยนะครับโอเค พันยาชิวๆ แล้วเหมือนข้างบนจะมีคนชุบกันอยู่เอ้ยไม่ใช่ดิกำลังยืน airdrop อยู่นะครับจังหวะนี้เราก็พร้อมบวกเลยนะครับโอเคเหมือนจะมีอยู่ข้างหน้านะครับตอนนี้เหมือนจะยืนอยู่แบบนี้ก็นี่ครับถ้าเราเปิดหัวไม่ได้เราก็อัดตัวนะคุณดูฟาร์มาสมันยิงหัวระยะไกลค่อนข้างยากนะ นี่พยายามตั้ง ice wall เข้าไปก่อนนะครับนี่แล้วก็ปาระเบิดมีอะไรก็ยัดไว้ก่อนนะ โอเคจังหวะนี้เพื่อนเราก็ยิงดาวไปเลยนะครับ สวย จะได้เกาะเอ้ยเกาะ3มาทำไมเนี่ย อะไรนะ โอเค ไป จังหวะนี้คนก็เหลือ23คนแล้วนะครับคนดูมันจะนัวท้ายๆเกมนะครับคนดู ต้นเกมมันจะไม่ค่อยมีคนเยอะมากนะครับมันจะแบบท้ายๆเกมมันจะค่อนข้างที่จะนัวอยู่นะครับ มา ลงไปดูข้างล่างนะครับเทคนิคก็คือแบบพยายามมองหาศัตรูรอบๆนะครับสายตาเราต้องดีนะจังหวะนี้เมื่อผมจะเห็นคนอยู่ข้างหน้านะครับแบบเนี่ย ไอ้ตรงอยู่ข้างหน้าของผมตรงนี้ก็ได้ทำการเปิดไปเลยครับ ตรงนี้ศัตรูเจ็บนะครับแล้วก็ยิงบอมไปเรื่อยๆนะครับมีอะไรใส่ให้หมดนะครับอย่ากักนะคนดู โอเคจังหวะนี้ ได้ทำการวิ่งมาแล้วเหมือนจะเจออยู่ข้างหน้านะครับ สเต็ปผมก็นี่ครับหลอกล่อจะยิงตั้งให้วอลไปก่อนจังหวะนี้เอาลูกซองมากดเกาะโอ้โหอย่างนี้รอดยากครับเซตเกาะผมโคตรแรงโคตรถึก โอเค ประมาณนี้นะครับเราก็ได้ทำการเข้าวงกันเลยดีกว่านะครับคนดูตอนนี้คนก็เหลือ19คนแล้วนะครับผมก็ได้มา3คิวแล้วนะครับคนดู โอเคมีคนดูผม3คนเลยครับ เหมือนคนมันจะไม่ค่อยมีนะครับ น่าจะอยู่พีคกันซะส่วนใหญ่นะครับ ผมได้มาแค่3คิวเองนะครับฟาร์มาร์ผม โอเคเราจะเล่นเป็นฟาร์มาร์แล้วกันนะเกมนี้เพราะว่ามันก็ late game แล้วนะครับคนดู เดี๋ยวเราวิ่งขึ้น peak กันเลยดีกว่านะเผื่อจะเจอแบบศัตรูให้เราได้ยิงนะครับ ก็จะเทคนิคต่อไปก็จะเป็นการเขาเรียกว่าไงการตั้ง ice wall นะครับคนดู คือเวลาเรายิงศัตรูได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องตั้ง ice wall ให้ไวนะครับ แบบ ยิงปุ๊บตั้ง ice wall ปั๊บยิงปุ๊บตั้ง ice wall ปั๊บอะไรอย่างนี้นะครับคนดู มันจะทำให้เราแบบเชิงหนาขึ้นนะแล้วเราก็เล่นเหลี่ยม ice wall ได้นะครับคนดู มุม ice wall มุมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้แบบเล่นได้แบบชิวๆนะถ้าแบบเล่นเป็นนะ step skill ตัวละครก็มีผลนะสำหรับ skill สายจุกสาย ผิวสายไวสายอะไรเงี้ยมันก็แบบมีส่วนหมดนะครับคนดู โอเคเราขึ้น peak กันเลยดีกว่านะตรงนี้มีคนหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีคนนะครับแล้วเหมือนเพื่อนเรา เบอร์3ยังไง เพื่อนเรายิงดาวไปแล้วเรียบร้อยครับจังหวะนี้ก็รอดยากครับคนดู โอเคเดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้เลยดีกว่านะครับ ในนี้ก็คนก็เหลือ15คนแล้วครับผมได้มา3คิวนะ โอเคช็อตนี้ คนไม่ค่อยมีเลยอ่ะผมอยากยิงคนมากเลยนะคนดู โอเคโหนสลิงไปเลยดีกว่านะครับคนดูเผื่อจะมีศัตรูอยู่ ข้างหน้านะ เฮ้ยจังหวะนี้เรียบร้อยดีอย่างนี้ อันนี้ผมจะเล่นเชิงเหลี่ยมนะครับ นี่ยิงพยายามตอดนะครับ พยายามตอดพยายามเล่นเหลี่ยมตอดอย่างนี้นะอย่างนี้เรียบร้อยครับ อย่างนี้เรียบร้อยโดนหัวนะอย่างนี้โดนหัวนะลากเลยครับ ลากเรียบร้อยอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเรียบร้อยดาวครับ นี่ก็คือเทคนิคการเล่นโหนนะครับมันก็ไม่ค่อยมีใครได้เล่นหรอกนะครับสำหรับการเล่นโหนนะโอเค เราได้มา5 kill เลยนะครับจังหวะนี้ก็ทำการ มีอะไรให้ผมใช้บ้างครับเนี่ยไม่ค่อยมีของอะไรเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าวงเลยดีกว่าเอ้ยแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีศัตรูด้านบนพีคเพื่อเราเบอร์2มา เจอเหลี่ยมขวาผมไปหน่อยเป็นไง เฮ้ย เหมือนข้างหน้า เบอร์2เราข้างหน้าจะมีศัตรูนะครับจังหวะนี้เปิดหัวไม่โดนเปิดหัวไม่โดนก็อย่างนี้ก็ตั้งไอ้วอลถ้าเรามั่นใจว่ายิงตายนะครับเราก็ยิงเลยนะครับคนดูแต่ถ้าเรายิงไม่ตายเราก็ตั้งไอ้วอลก่อนนะอย่างนี้รอดยากครับโอเค วิ่งมาแบบนี้ก็เรียบร้อยดี เหมือนข้างหน้าจะไม่มีคนแล้วนะครับ อันนี้มีอะไรครับเนี่ย โอ้ลูกซองยาวโอเคเราไม่เล่นนะ เฮ้ยเราเล่นลูกซองยาวอยู่นี่ว่ะซองควงเขาเล่นปืนอะไรอะซองรัว เกียร์เราเข้าวงเลยนะครับคนดูตอนนี้วงก็ค่อนข้างแรงแล้วนะครับ นี่ไงเก็บของมานะครับก็สำหรับใครที่เข้ามาดูช่องผมครั้งแรกก็ลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับคนดู โอเคเข้าวงกันเลยดีกว่าตอนนี้เบอร์4เราก็ตุยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็เหลือ3คนนะครับ ชิวๆไปนะครับคนดูจังหวะนี้ เหลือ8คนนะ ผมว่านะศัตรูน่าอยู่ข้างบนตรงนี้หรือเปล่า ตรงบนเขาหรือเปล่านะ พันยาก่อนนะครับ โอเค วงก็เริ่มบีบไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราโหนสลิงไปเลยดีกว่าเผื่อมีศัตรูนะ ตรงเบอร์3ผมว่าน่าจะมีคนนะ จังหวะนี้ก็เล่นโหนสลิงยิงไปโอเคดาวไปนะครับ แล้วเหมือนข้างหน้าจะมีศัตรูหรือเปล่า ข้างหน้าจะมีศัตรูหรือเปล่าเห็นตั้งไอ้วอลแบบนี้ แบบนี้ยิงตั้งไอ้วอลไปก่อนนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอย่างนี้เรียบอย่างนี้เรียบอย่างนี้เรียบร้อย เรียบร้อยโอเค เหลืออีก2คน โอเคเพื่อนเรายิงไปแล้วคนดู ตอนนี้เหลือคนสุดท้ายนะ อยู่ไหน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  อุ้ยเรียบร้อยเราก็ได้มาเป็นที่1นะครับก็ประมาณนี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ